บทที่ 580 การแข่งขัน ชูหยุนหลงไหลในความงามและรูปร่างของโม่เสี่ยวไปมาโดยตลอดน่าเสียดายที่เธอเป็นอาจารย์เช่นเขา ดังนั้นจึงไม่มีอะไรที่เขาจะทำเพื่อข่มขู่เธอได้ นอกจากนี้โม่เสี่ยวไปก็มีแฟนคลับอยู่หลายคนซึ่งพวกเขาต่างก็เป็นคนที่เขาไม่กล้าที่จะเข้าไปมีเรื่องด้วยทั้งนั้น เขาจึงทำได้เพียงแค่อดทนเอาไว้ ตอนนี้ในเมื่อเขาได้มาเจอเธอโดยบังเอิญแบบนี้แล้วเขาจะปล่อยโอกาสให้หลุดรอดไปได้ยังไงกัน เหตุผลที่เขาฉีกรูปวาดจนขาดก็เพราะความรู้สึกชอบที่มีต่อโม่เสี่ยวไปที่เก็บกดอยู่ภายในหัวใจ และพร้อมกันนั้นก็ใช้โอกาสนี้เพื่อที่จะแสดงความสามารถของเขาให้เธอได้เห็นด้วย เขารู้ว่าตัวเองไม่ใช่คนที่ไร้ความสามารถแถมหน้าตาก็ยังดีอีกด้วย ตราบใดที่เขาตั้งใจที่จะลองการที่จะได้โม่เสี่ยวไปมาก็คงจะไม่ใช่เรื่องที่ยากอะไร จังหวะที่เขากำลังจะแสดงฝีมือก็มีใครบางคนที่อยู่ข้างหลังบอกให้เขากล่าวขอโทษขึ้นมา เขารีบหันกลับไปและกำลังที่จะก่นด่าว่าไอ้สารเลวคนไหนที่มันกล้ามาพูดจาแบบนี้กับเขากัน เมื่อเขาหันกลับมาเขาก็เห็นชายคนหนึ่งสวมหน้ากากสีดำพร้อมด้วยหมวกสีดำ นอกจากสายตาที่เย็นยะเยือกจนเขาแทบจะตัวแข็งทื่อแล้วเขาก็ไม่เห็นอะไรที่ชัดเจนอีกเลย ชูหยุนตกตะลึงแต่ก็รีบตอบโต้ออกไปด้วยความกรุ่นโกรธ ไอ้หนูฉันขอแนะนำดีกว่านะว่าอย่ามายุ่งเรื่องของคนอื่น ชายที่สวมหน้ากากจริงๆแล้วก็คือหลิวฟานและโม่เสี่ยวไปเองก็จำได้ เธอรู้สึกสงสัยมากว่าทำไมเขาถึงต้องทำอะไรแบบนี้ด้วย หลิวฟานมองไปที่โม่เสี่ยวไปพร้อมทั้งส่ายหัวเล็กน้อยโม่เสี่ยวไปเข้าใจได้ในทันที เมื่อกี้คุณจงใจฉีกผลงานของคนอื่นผมเห็นอย่างชัดเจน คนที่อยู่รอบๆนี้ต่างก็เห็นกันอย่างชัดเจนเหมือนกัน งั้นผมขอแนะนำให้คุณทำตัวเป็นคนดีแล้วขอโทษผู้หญิงสองคนนี้ซะ หลิวฟานพูดย้ำอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเย็นชา สีหน้าของชูหยุนเองก็หมองลงหลังจากผ่านมาหลายปีนี้เป็นครั้งแรกที่เขาต้องรู้สึกเสียหน้าแบบนี้ เมื่อกี้ฉันตั้งใจทำหรือไงกันตลกแล้วมีใครตรงนี้บอกได้บ้างว่าเมื่อกี้ฉันตั้งใจทำล่ะ พันแล้วนายเป็นใครกัน นายไม่อายหรือไงกลางวันแสกๆยังใส่หน้ากากอีกทำอะไรผิดมาหรือไง ชูหยุนเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆหลิวฟานพร้อมทั้งพูดออกมาด้วยท่าทางโกรธเกรี้ยว แต่หลิวฟานก็ไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลย สายตาของเขาเต็มไปด้วยประกายแห่งความเย็นชาซึ่งทำให้ชูหยุนแอบรู้สึกสั่นไหวในหัวใจ เฮ้ไอ้หนู นายกำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ย ทำไมกลางวันแสกถึงจะใส่หน้ากากไม่ได้ล่ะ ลุงที่ใส่หน้ากากเหมือนกันก้าวออกมาจากฝูงชนเขามีร่างที่สูงใหญ่ราวกับยักษ์ย้ายปักหลักพร้อมด้วยมือที่กำลังถือมีดสับหมูอยู่ในมือ ใช่แล้ว ไอ้หนูนี่ก็หน้าตาเหมือนคนแต่ทำไมถึงพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องเนี่ย เมื่อกี้ฉันก็เห็นเขาตั้งใจที่จะไม่ยอมปล่อยมือภาพวาดก็เลยขาดออกแบบนั้น เขามีเจตนาไม่ดีจริงๆแหละ กว่าที่แม่หนูนี่จะวาดได้แต่ละรูปเพื่อหาเลี้ยงตัวเองนี่มันง่ายมากหรือไงกัน เขาไม่มีสำนึกเลยจริงๆสายตาของฝูงชนต่างก็รุกโชนการเคลื่อนไหวของประชาชนที่วิจารณ์ชูหยุนทำให้เขารู้สึกอ่อนด้อยขึ้นมาทันที เขายิ้มอย่างอายๆพร้อมทั้งพูดออกมา ทุกคนเข้าใจผมผิดแล้วผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะครับอาจารย์ไปเอาแบบนี้เป็นไง ผมจะวาดภาพใหม่ให้คุณเอง เขาสามารถระงับอารมณ์ได้ในทันทีเผยให้เห็นถึงการความสามารถในการปรับตัว เรื่องนี้ทำให้หลิวฟานรู้สึกประหลาดใจอยู่นิดหน่อยสมแล้วที่เป็นผู้ชายที่น่าสมเพชช่างลื่นไหลได้อย่างกับปลาไหล โม่เสี่ยวไปได้ยินแล้วรีบปฏิเสธออกมาช่างมันเถอะค่ะฉันไม่อยากได้แล้ว หลังจากที่พูดจบเธอก็มองไปที่เด็กสาวที่วาดรูปแล้วหยิบเงินออกมา100 หยวน น้องสาวเงินนี่คิดซะว่าเป็นค่าแรงแล้วก็ค่าชดเชยแล้วกันนะ เด็กสาวส่ายหน้าพร้อมทั้งพูดออกมาไม่ต้องหรอกพี่สาวรูปที่ฉันวาดให้พี่มันพังไปแล้ว ฉันรับเงินมากขนาดนี้ไม่ได้หรอกค่ะ ไม่เธอสมควรได้แล้วล่ะ ถึงแม้ฉันจะไม่ได้รูปวาดที่สมบูรณ์แต่ฉันก็พอใจกับรูปที่เธอวาดมากเลยนะ เด็กสาวรีบพูดออกมาด้วยความขอบคุณขอบคุณมากนะคะพี่สาวจากคำชมเชยของพี่เมื่อกี้ต่อไปฉันจะพยายามให้มากขึ้นอีก เพื่อกันไม่ให้ตัวเองต้องรู้สึกกระอักกระอ่วนมากไปกว่านี้ชูหยุนหยิบเงินออกมา500หยวนแล้วส่งให้เด็กสาวเขากระแอมออกมาแล้วพูดว่า น้องสาวรับเงินนี่ไปเถอะถือว่าเป็นค่าชดใช้นะ แต่พูดตามตรงนะฝีมือการวาดรูปของเธอมันแย่มากจริงๆฉันไม่เชื่อคุณหรอกนอกจากคุณจะวาดออกมาได้ดีกว่าฉัน เด็กสาวกัดริมฝีปากและโต้เถียงออกมาเมื่อมีโม่เสี่ยวไปและฝูงชนคอยสนับสนุนเธอก็มีความมั่นใจที่จะพูดกับชูหยุน555ดี งั้นฉันจะทำให้เธอยอมรับอย่างเต็มใจเอง ชูหยุนหัวเราะออกมาเสียงดังคำแนะนำเมื่อกี้กระตุ้นเขาได้อย่างดีแล้วเขาจึงหันไปมองที่โม่เสี่ยวไป อาจารย์ไปไม่ทราบว่าคุณพอจะเป็นแบบให้ผมสัก10 นาทีได้ไหมผมจะได้วาดรูปเพื่อชดใช้รูปเมื่อกี้ให้ ชูหยุนถามออกมาอย่างอวดดี โม่เสี่ยวไปลังเลอยู่สักพัก เธอไม่อยากที่จะเกี่ยวข้องอะไรกับตัวปัญหามากนัก แต่เมื่อเธอเห็นสายตาอ้อนวอนของเด็กสาวหัวใจเธอก็อ่อนยวบ ตกลงเถอะไปฉันจะลองแข่งด้วยสนุกสนุก ฉันเองก็อยากที่จะแข่งกับเขาเหมือนกันอยากจะรู้ว่าใครจะฝีมือดีกว่ากัน จู่ๆหลิวฟานก็พูดขึ้นมา อะไรนะคุณฟานอย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ โม่เสี่ยวไปคิดว่าหลิวฟานฝืนใจจึงรีบพูดออกมาเพื่อห้ามเขา เด็กสาวที่วาดรูปเองก็นิ่งอึ้งไม่ต่างกัน นายงั้นเหรอฮือฮือ นายจะมาเทียบฝีมือการวาดรูปกับฉันงั้นเหรอ ชูหยุนหัวเราะออกมาอย่างดูถูกเขามองไปที่หลิวฟานราวกับว่ากำลังมองไอ้โง่สักคน หลิวฟานพ่นลมออกมา จะมูหรือจ้าเดี๋ยวก็ค่อยมาดูกัน ผู้อำนวยการชูในเมื่อคุณมั่นใจในฝีมือของคุณมากนักงั้นคุณจะกลัวการแข่งกับผมทำไมล่ะ ชูหยุนหัวเราะออกมาแล้วพูดว่า โอเค ในเมื่อนายอยากที่จะทำให้ตัวเองต้องขายหน้างั้นก็มาลองกันเลย หลิวฟานยิ้มอ่อนและพูดขอยืมอุปกรณ์การวาดรูปจากเด็กสาวพร้อมกับชูหยุนและเริ่มที่จะวาดภาพ โม่เสี่ยวไปสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วนั่งลงที่เก้าอี้ เธอหันไปมองหน้าหลิวฟานพร้อมรอยยิ้ม ภาพนี้ทำให้ชูหยุนไม่พอใจอย่างมากจนต้องกัดฟันแน่น เขาสังเกตมานานแล้วว่าชายหนุ่มคนนี้น่าจะมีความสัมผัสที่ลึกซึ้งกับโม่เสี่ยวไป ดังนั้นเขาจึงรู้สึกเกลียดชังหลิวฟานขึ้นมาอย่างไม่ต้องคิดเลย แต่แน่นอนว่าเขายังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคือใครกันแน่ เมื่อการวาดรูปเริ่มขึ้นชูหยุนหยิบแปรงขึ้นมาอย่างมีทักษะ ทุกขั้นตอนที่เขาลงมือวาดดูเป็นระเบียบอย่างมาก ทำให้ผู้คนมองแค่แวบเดียวก็เข้าใจได้เลย ตรงกันข้ามกับฝีแปรงของหลิวฟานที่ดูเหมือนกับต่างกันราวฟ้ากับเหว การวาดที่สเปะสปะดูราวกับไม่ตั้งใจ เฮ้อน่าสงสารจริงๆเลย ถึงแม้ไอ้หนุ่มที่สวมหน้ากากจะมีความยุติธรรมแต่ฝีมือการวาดรูปของเขาแค่มองก็น่าเศร้าใจแล้วอะ ผู้อำนวยการชูคนนี้มีฝีมือจริงๆเลยนะ เราไม่ควรตัดสินคนจากเปลือกนอกจริงๆแต่ดูไปดูมาเขาก็หน้าตาดีเหมือนกันนะ นี่มันเละเทะมากเลยอะไม่ต้องแข่งแล้วแหละ ผลมันก็เห็นกันอยู่ชัดๆแล้ว ทุกคนต่างก็เห็นขั้นตอนการวาดรูปของทั้งสองหนุ่มได้อย่างชัดเจน ความสร้างสรรค์ของหลิวฟานได้รับคำวิจารณ์เป็นเอกฉันท์จากฝูงชนนี่เขากำลังวาดอะไรอยู่เนี่ย แต่ชูหยุนต่างออกไปด้วยการสะบัดแปรงง่ายๆไม่กี่ครั้ง เขาก็วาดโม่เสี่ยวไปให้ออกมามีชีวิตชีวาราวกับมีชีวิตจริงๆเหมือนกับคนจริงๆไม่มีผิด ความแตกต่างระหว่างเขาและเด็กสาวที่วาดรูปเริ่มที่จะเห็นได้อย่างชัดเจนและปฏิเสธไม่ได้ ดวงตาของเขาดูมีชีวิตชีวาราวกับว่ามันบรรจุไปด้วยอารมณ์บางอย่าง6 นาทีต่อมาชูหยุนก็วางแปรงวาดรูปละ เงาภาพวาดของเด็กสาวที่นั่งอยู่ถัดไปก็ปรากฏให้ทุกคนได้เห็น รูปร่างของเธอสวยงามและดวงตาของเปล่งประกาย ภายใต้แสงอาทิตย์ช่วงบ่ายภาพวาดให้ความรู้สึกราวกับว่าเด็กสาวเพิ่งจะเติบโตเป็นสาวแรกรุ่น น่าทึ่งมาก เด็กสาวและคนดูต่างก็ตกตะลึง โม่เสี่ยวไปเองเมื่อได้เห็นภาพวาดก็รู้สึกกังวลไม่ต่างกัน ในความคิดของเธอหลิวฟานไม่ใช่คนที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ได้ง่ายๆ ไอ้หนูอย่าฝืนตัวเองเลยการวาดภาพมันต้องใช้ฝีมือนะ ชูหยุนเอ่ยแนะนำจากด้านข้างเขารู้สึกว่าหลิวฟานกำลังทำให้เขาเสียเวลา วินาทีต่อมา จู่หลิวฟานก็หยุดการวาดลงเขามองไปที่ชูหยุน แล้วหยิบหมึกจากด้านข้างมาเทราดลงไปที่กระดาษวาดรูป สวัสดีดิฉันคือนักอ่านนิยายNo.1 บทที่581มีกลิ่นของเลือด ในทันทีหมึกถูกสาดลงไปที่กระดาษและกระจายอย่างรวดเร็วราวกับมีฝีแปรงของผีและเทพเจ้าอย่างในอย่างนั้น แล้วก็ปรากฏรูปของหญิงสาวขึ้นมาที่กระดาษ ดวงตาเปล่งประกายสดใสราวกับสายน้ำในฤดูใบไม้ร่วงคิ้วของเธอโค้งราวกับคันศร และใบหน้าของเธอก็เบ่งบานราวกับดอกชบาทุกคนที่มองเธอก็จะสามารถที่จะเห็นได้ ทุกคนต่างก็เห็นด้วยว่าเธอช่างเป็นหญิงสาวที่น่ารักและสวยมาก ฝูงชนที่อยู่รอบๆนิ่งอึ้งไปในทันทีพวกเขาไม่เข้าใจเลยว่าการสาดหมึกสเปะสปะจะกลายเป็นภาพวาดที่สมบูรณ์แบบขนาดนี้ได้ยังไง น่าทึ่งมาก เหลือเชื่อจริงๆนี่มันปรมาจารย์ชัดๆเมื่อเทียบกับของผู้อำนวยการชูนั่นกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยอะ ทุกต่างก็จ้องมองพร้อมทั้งถอนหายใจนี่ราวกับว่าหลิวฟานได้ร่ายเวทมนต์ต่อหน้าพวกเขาเลย ทุกคนต่างก็ลืมเรื่องที่พวกเขาเลยพูดล้อเลียนหลิวฟานก่อนหน้านี้ไปจนหมดเพียงแค่พริบตาพวกเขาก็รู้สึกราวกับว่าถูกตบหน้า คุณฟาน หัวใจของโม่เสี่ยวไปอ่อนยวบ ในตอนนี้หลิวฟานกลายเป็นฮีโร่ที่แท้จริงในหัวใจเธอไปแล้ว ภาพลักษณ์ของคนที่เพียบพร้อมไปทุกอย่างปรากฏขึ้นมาในหัวใจของเธอ สุดยอดไปเลย นี่เป็นสุดยอดตำนานที่อยู่ท่ามกลางพวกเราหรือเปล่าเนี่ย เด็กสาวเองก็มองด้วยความประหลาดใจไม่ต่างกันเดิมทีเธอคิดว่าหลิวฟานแค่ล้อเล่นเฉยๆอีกอย่างในขณะที่วาดรูปหลิวฟานก็ไม่ได้แสดงเทคนิคอะไรที่เธอรู้จักเลยสักนิด พูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าเขาวาดไปมั่วๆซะมากกว่า แต่เพียงไม่นานเขาก็เปิดเผยตัวตนและแม้แต่ผลงานที่เสร็จออกมาก็ถือได้ว่าอยู่ในระดับปรมาจารย์เลยด้วยซ้ำเขาทั้งเปี่ยมไปด้วยพลังและทรงเสน่ห์อีกต่างหากดวงตาที่สวยงามของหญิงสาวในภาพวาดเต็มไปด้วยความหมายราวกับว่าเธอกำลังรอให้คนรักมาขอแต่งงานอยู่อย่างไงอย่างนั้นเลย ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความคาดหวังความสงสัยและความตื่นเต้น เมื่อมองไปที่โม่เสี่ยวไปแล้วเธอก็มีหน้าตาที่เหมือนกับเด็กสาวในรูปภาพไม่มีผิด ไม่นี่เป็นไปได้ยังไงกัน เขาไม่ชนะ เขาไม่คิดเลยว่าวันนี้เขาจะได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งขนาดนี้เพียงแค่เพราะเขาแกล้งทำเป็นแข็งแกร่งเขาแอบคิดอยู่ในหัวใจวันนี้โชคไม่ดีเลยจริงๆโอเคน้องชาย นายมีฝีมือดีมาก ฉันยอมรับความพ่ายแพ้ ชูหยุนต้องก้มหัวต่อความจริงและเปลี่ยนวิธีที่พูดกับหลิวฟานใหม่ หลิวฟานพ่นลมเย็นๆออกมาเดิมที่เขาคิดว่าจะสั่งสอนบทเรียนให้กับชูหยุนถ้าเขายังยั่วยุเขาไม่เลิกแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาคงจะต้องเลื่อนออกไปก่อน เพื่อที่จะลงโทษคนที่น่ารังเกียจแบบนี้เขาจะต้องหาช่วงเวลาที่ดีที่สุดเพื่อที่จะลงโทษเขา ไม่เพียงเขาแค่จะทำให้ชูหยุนต้องทุกข์ทรมานแต่จะต้องทำให้หลิวฟานสามารถหลบออกมาได้อย่างปลอดภัยด้วย นี่เป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดในการหลอกตัวเอง น้องชายจะขายภาพนี้หรือเปล่าฉันจะจ่ายให้3 000 หยวน ชูหยุนยังไม่เลิกแต่กลับเลียริมฝีปากและเดินตรงเข้ามาถามเรื่องราคา หลิวฟานตะโกนออกไปอย่างโกรธเกรี้ยว ไสหัวไปให้พ้นซะ นี่เป็นเพียงคำก่นด่าธรรมดาแต่เมื่อออกมาจากปากของหลิวฟานมันจึงต่างออกไป เขาแอบใช้ความสามารถระดับเทพ การทำร้ายผู้คนด้วยคำพูด และดังนั้นในวินาทีต่อมาชูหยุนก็รู้สึกว่าร่างกายของตัวเองจู่ๆก็ไร้การควบคุม ทันใดนั้นเขาก็ล้มลงไปกับพื้นกลิ้งตัวและไสหัวห่างออกไป จนร่างกายของเขาค่อยๆห่างออกไปเรื่อยๆ เขาไสหัวออกไปจริงๆด้วย ทุกคนต่างก็ตกตะลึงนิ่งอึ้งกันไปอีกครั้งสีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความสงสัย ผู้ชายคนนี้บ้าไปแล้วหรือเปล่าเขาไสหัวตัวเองออกไปจริงๆทำไมเขาถึงเชื่อฟังอะไรขนาดนี้เนี่ย ทุเรศหลิวฟานตะโกนออกไปอีกครั้งใบหน้าของชูหยุนกลายเป็นสีแดงด้วยความโกรธ เขาพยายามอย่างที่สุดเพื่อที่จะลุกขึ้นแต่ร่างกายของเขากลับยังคงใสไปราวกับเป็นปลาไหลหลิวฟานรู้สึกมีความสุขอย่างมาก เขาบ้าหรือเปล่าเนี่ย โชคดีนะที่ที่ถนนไม่มีรถเลยอ่ะพระเจ้าวันนี้ฉันได้เปิดหูเปิดตาดีจริงๆเลย ไอ้หนูใสเก่งมากเลยนะ ฮ่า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  เสียงหัวเราะเยาะดังเข้ามาในหัวของชูหยุน เขากำลังที่จะบ้าอยู่แล้วสีหน้าของเขาแดงเถือก เขาใส่ไปที่ด้านล่างของบันไดที่ถนนฝั่งตรงข้ามและตรงนั้นทำให้ชูหยุนพยายามจัดการตัวเองจนลุกขึ้นมาได้ เขามองไปที่ฝั่งตรงข้ามด้วยสายตาดุดันก็ได้เห็นว่าโม่เสี่ยวไปและชายปริศนาที่สวมหน้ากากปิดบังใบหน้าได้หายไปซะแล้ว ฝูงชนยังคงชี้มือชี้ไม้มาที่เขาอย่างต่อเนื่อง ชูหยุนกรุ่นโกรธพร้อมทั้งคิดกับตัวเองว่าอย่าให้เจอหน้าอีกนะไอ้สารเลว หลังจากนั้นเขาก็รีบเดินคอตกออกมาทันทียังไงซะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกเกินไป โม่เสี่ยวไปเดินตัวติดอยู่กับหลิวฟานในขณะที่กำลังชื่นชมภาพวาดของเขา ตอนนี้เธอรู้สึกราวกับว่าตัวเองกำลังลอยอยู่บนปุยนุ่นก็ว่าได้ คุณฟานผู้หญิงในรูปวาดนี้คือฉันจริงๆเหรอคะฉันสวยขนาดนี้เลยงั้นเหรอคะ น้ำเสียงของโม่เสี่ยวไปค่อนข้างที่แผ่วเบา หลิวฟานไล่ปลายนิ้วไปที่ผิวจมูกละเอียดราวหยกเนื้อดีพร้อมทั้งรอยยิ้ม ถ้าไม่ใช่เธอแล้วจะเป็นใครได้อีกล่ะ ในใจฉันเธอสวยมากเลยนะสวยกว่าผู้หญิงในรูปด้วยซ้ำไป โม่เสี่ยวไปยิ้มอย่างมีความสุขและภาคภูมิใจ คุณฟานฉันรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ชายที่น่าค้นหามากเลยนะ ยังมีปริศนาอีกมากมายที่ฉันอยากที่จะค้นหา คุณคิดว่าตัวเองมีความสามารถอื่นนอกจากการวาดรูปอีกไหมคะ หลิวฟานเผยรอยยิ้มปริศนา จริงเหรอฉันยังมีอะไรให้เธอค้นหาอีกเยอะเลยนะ ทันใดนั้นโม่เสี่ยวไปก็หน้าแดงระเรื่อแล้วดึงมือหลิวฟาน พูดจาไร้สาระคุณนี่หน้าไม่อายจริงๆเลย ดวงตาของหลิวฟานว่างเปล่าเขาแกล้งทำราวกับว่าตัวเองไร้เดียงสาและพูดออกมา ไร้สาระเหรอเปล่าซะหน่อยเธอแหละแม่ตัวดีคิดไปถึงไหนแล้วเนี่ย โม่เสี่ยวไปกลอกตาไปที่เขาและถามออกมาว่า โอ้ใช่คุณฟาน ทำไมเมื่อกี้ต่อหน้าชูหยุนคุณต้องสวมหน้ากากด้วยล่ะคะ แล้วทำไมอยู่ดีๆเขาก็ใส่กลิ้งลงไปกับพื้นอย่างไม่มีเหตุผลแบบนั้นล่ะคุณเป็นคนทำให้เป็นแบบนี้หรือเปล่า หลิวฟานไม่อยากที่จะพูดถึงเรื่องความแค้นเก่าๆกับโม่เสี่ยวไปพูดไปก็มีแต่รังที่จะทำให้เธอไม่สบายก็เท่านั้น ฉันจะไปทำแบบนั้นได้ยังไงล่ะบางทีสมองเขาอาจจะมีปัญหาอะไรก็ได้หลิวฟานหยักไหล่แล้วพูดออกมา ทันใดนั้นเขาก็เกิดนิ่งอึ้งขึ้นมาด้วยสัมผัสรับรู้ที่ไวของเขาทำให้เขามีสีหน้าที่ดูจริงจังขึ้นมา มีอะไรเหรอคะคุณฟาน หลิวฟานตอบกลับมาด้วยท่าทางจริงจังฉันคิดว่าฉันได้กลิ่นเลือด ฮะ โม่เสี่ยวไปตะลึงและจู่ๆสีหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อ คุณฟานฉันขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะคะรอฉันเดี๋ยวนะคะ จู่ๆโม่เสี่ยวไปก็รู้สึกอายขึ้นมาเธอลูบไปที่หน้าท้องของตัวเองและรีบวิ่งไปที่ห้องน้ำสาธารณะพร้อมด้วยกระเป๋า ทันใดนั้นหลิวฟานก็เหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ เขายกมือตีที่หน้าผากตัวเอง ฉันนี้มันปากพล่อยจริงๆเลย ในจังหวะนี้โม่เสี่ยวไปที่กำลังอยู่ในห้องน้ำสาธารณะก็รู้สึกเต็มไปด้วยความตื่นเต้นกังวล นี่มันน่าอายจริงๆทำไมเธอจะต้องมาเป็นประจำเดือนเอาตอนนี้ด้วยเนี่ยแถมยังต้องมาเป็นต่อหน้าเขาอีกด้วย แต่ทำไมจมูกของคุณฟานถึงได้ดีอย่างกับหมาขนาดนี้ล่ะ ในจังหวะที่หลิวฟานกำลังคร่ำครวญถึงสมองที่คิดได้ช้าของตัวเองอยู่นั้น ไอ้หนูหลบไป จู่ๆก็มีเสียงของชายสูงอายุดังขึ้นมาที่ด้านหลังหลิวฟาน ก่อนที่เขาจะทันได้หันกลับไปมองเขาก็รู้สึกได้ถึงสายลมที่พัดตรงมาที่เขา หลิวฟานหลบไปด้านข้างและก็ได้รู้ว่ามันคือไม้วาดด้ามใหญ่ เขามองไปที่ชายคนนั้นอีกครั้ง เขาคือพานโรงเขามองมาที่เขาด้วยความโกรธเกรี้ยว โอเค เขาต้องหลบไปให้พ้นทางในเมื่อเขาขวางทางการทำความสะอาดของเขา หลิวฟานรีบหลบไปที่ด้านข้างด้วยความเข้าใจ แต่ชายแก่ดูราวกับว่าแค้นเคืองเขา เขาใช้เพียงไม้กวาดด้ามใหญ่เพื่อดึงขาหลิวฟาน หลิวฟานหลบไปทั้งซ้ายขวา และสุดท้ายก็มั่นใจแล้วว่าชายแก่นี้กำลังอยากจะมีเรื่องกับเขา เขาเหยียบไปที่ไม้กวาดและพูดออกมาอย่างโกรธเกรี้ยว นี่ลุงจะล้อกันเล่นหรือไง นี่เรามีความแค้นอะไรกันหรือไง ชายแก่ยกมุมปากขึ้นมาด้วยความดูถูก ความแค้นหรือแค้นที่ใหญ่หลวงเลยล่ะ บทที่579การขอโทษ ปากที่ไร้กาจโพสต์มีความสามารถพิเศษ เขาสามารถโจมตีด้วยคำพูด ยิ่งฐานการฝึกฝนของเป้าหมายสูงเท่าไรเขาก็ยิ่งใช้พลังชีที่แท้จริงมากเท่านั้น ท่าทางของหลิวฟานสงบมากแต่หัวใจกลับลิงโลดไปด้วยความสุข ครั้งนี้เขาทำกำไรได้มากเลยจริงๆการจะได้ของหายากอย่างเมล็ดพันธุ์แห่งวัฒนธรรมปราดมาได้ต้องใช้โชคช่วยเท่านั้นและความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ในการทำร้ายใครสักคนเป็นเหมือนกฎที่สามารถปฏิบัติตามได้ แค่คิดถึงเรื่องนี้ถ้าเขาต้องเจอเข้ากับศัตรูหลิวฟานก็ทำแค่เพียงตะโกนออกมาไสหัวไปซะ พวกศัตรูก็จะจากไปอย่างเชื่อฟังด้วยท่าทางที่สงบนิ่งไร้ซึ่งการต่อสู้ มันจะสะดวกสบายมากขนาดไหนกันนะ หลิวฟานเองก็เหนื่อยกับการต้องเข็นคาและต่อสู้แล้วด้วยทำไมเขาจะต้องสู้ในเมื่อมีของที่ช่วยให้สามารถจัดการทุกอย่างได้ด้วยคำพูดแบบนี้ล่ะ คุณลุงผมไปก่อนนะครับ หลิวฟานดึงโม่เสี่ยวไปที่พยายามเก็บกดเสียงหัวเราะของตัวเองและรีบเดินออกมาปล่อยให้ชายแก่ยืนงงอยู่คนเดียว คุณฟานบอกความจริงฉันมานะนี่คุณเก็บขยะเป็นแค่งานอดิเรกจริงๆงั้นเหรอ โม่เสี่ยวไปอดไม่ได้ที่จะต้องถามเมื่อเดินออกมานอกมหาลัยแล้วนี่เป็นเรื่องที่เธออยากที่จะถามเขามานานมากแล้ว หลิวฟานคิดอยู่นานก่อนที่จะพูดออกมาว่า ไปฉันตอบเธอตรงๆไม่ได้หรอกนะแต่ฉันบอกเธอได้ว่าเหตุผลที่ฉันประสบความสำเร็จเหมือนอย่างทุกวันนี้ได้ก็เพราะฉันเก็บขยะนี่แหละ คนอื่นอาจจะเก็บขยะแล้วทำกำไรได้10หรือ100หยวนแต่ฉันเพิ่มมูลค่าของมันได้จำนวนนับไม่ถ้วน โม่เสี่ยวไปพยักหน้าราวกับว่าตัวเองเข้าใจแล้วจึงยิ้มออกมา ค่ะ ในเมื่อมันยากที่จะพูดงั้นก็ไม่ต้องพูดก็ได้ หลิวฟานกลัวว่าเธอจะคิดว่าเขากำลังปิดบังอะไรเธออยู่จึงรีบถามออกไป ไปเธอคงไม่ได้โกรธใช่ไหม ไม่หรอกค่ะโม่เสี่ยวไปอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ไม่อยู่แล้วค่ะคุณฟานตราบใดที่คุณไม่ได้หักหลังความรู้สึกของฉันฉันก็ไม่ฆ่าคุณหรอกค่ะ ถ้างั้นเหรอ หลิวฟานนิ่งอึ้งไปจู่ๆสีหน้าของโม่เสี่ยวไปก็เปลี่ยนเป็นเย็นชาและกลายเป็นดุดัน ในวินาทีต่อมาเธอก็รีบเผยรอยยิ้มออกมาเวลาที่ฉันโกรธก็จะเป็นแบบนี้แหละ จำไว้ด้วยนะคะ หลิวฟานแตะไปที่เหงื่อเย็นๆที่หน้าผากตัวเองพร้อมทั้งพยักหน้าด้วยความรู้สึกกลัวนิดๆเวลาที่ผู้หญิงโกรธนี่น่ากลัวจริงๆเลย ใกล้ๆกับมหาลัยหลินไห่คือถนนกวนไห่ หลังจากที่หลิวฟานและโม่เสี่ยวไปกินสเต็กกันเสร็จพวกเธอก็เดินเล่นไปตามถนน พร้อมกันนั้นเขาเองก็แวะเข้าร้านดังๆมากมายเขาพาโม่เสี่ยวไปเข้าไปซื้อของในทุกร้านไม่นานในมือเขาก็เต็มไปด้วยถุงทั้งใบเล็กใบใหญ่เต็มสองข้าง โม่เสี่ยวไปเช็ดเหงื่อให้หลิวฟานที่อยู่ข้างๆแต่ในหัวใจกลับรู้สึกมีความสุขอย่างมาก เธอชอบความรู้สึกของการถูกเอาอกเอาใจราวกับเป็นเจ้าหญิงเลย คุณหนูอยากที่จะวาดรูปเหมือนไหมคะ ในจังหวะนี้สาวสวยที่สวมหมวกเบสบอลสีขาวและเสื้อแจ็คเก็ตสีชมพูก็เดินเข้ามาเอ่ยถาม ข้างหลังเธอคือกระดานวาดรูปพร้อมด้วยอุปกรณ์วาดรูปมากมาย โอเคค่ะโม่เสี่ยวไปเอ่ยตกลงอย่างมีความสุขและหลิวฟานก็ทำได้เพียงเดินตามเธอไป งั้นคุณหนูกับคุณพี่ เชิญทางนี้เลยนะคะเด็กสาวยิ้มอ่อนพร้อมทั้งชี้ไปที่เก้าอี้ที่อยู่ข้างหลังเธอ หลิวฟานมองอยู่ทางด้านข้างอย่างเงียบๆจู่ๆเขาก็รู้สึกอยากที่จะวาดรูปขึ้นมาแต่ก็ต้องเก็บกดมันไว้ หลังจากที่ผ่านมานาน เขาก็ลืมไปแล้วว่าตัวเองก็ยังเป็นปรมาจารย์แห่งการวาดภาพด้วย วันนี้โม่เสี่ยวไปสวมชุดเดรสสีฟ้าประกอบกับลักษณะท่าทางของเธอทำให้เธอดูสง่างามและอ่อนหวานอย่างมากดึงดูดสายตาของคนที่ผ่านไปผ่านมาได้อย่างดี คุณหนูสวยมากเลยนะคะงั้นฉันเริ่มวาดแล้วนะคะ หลังจากที่เอ่ยชมเสร็จเด็กสาวก็เริ่มต้นวาดรูป ฝีมือของเธอดีอย่างมากเพียงแค่มองแวบเดียวหลิวฟานก็บอกได้แล้วว่าเด็กสาวคนนี้ไม่ใช่มือสมัครเล่นบางทีเธออาจจะเป็นนักศึกษาด้วยเหมือนกัน หลิวฟานยืนอยู่ด้านข้างโดยไม่มีอะไรทำเขาจึงมองไปที่เธอพร้อมทั้งผ่อนคลายจิตใจ นี่เป็นวิธีที่ดีในการฝึกความแข็งแกร่งทางจิต เขาไม่รีบร้อนที่จะกินเมล็ดพันธุ์แห่งปราดเหวินยังไงซะตอนนี้เขาก็อยู่แค่ในระดับลึกลับเท่านั้น ซึ่งหมายความว่าความก้าวหน้าในการฝึกตนของเขากำลังเพิ่มขึ้น ดังนั้นเขาจึงไม่มีห่วงปีศาจอยู่ภายใน ว้าววาดได้ดีมากเลย เหมือนมากเลยอะ ฉันก็อยากวาดด้วยเหมือนกัน ฝูงชนที่เฝ้าดูต่างก็กระซิบพูดคุยกันไปมาหลิวฟานมองไปที่กระดานวาดภาพของเด็กสาว ในเวลาไม่ถึง5 นาทีภาพร่างของโม่เสี่ยวไปก็เริ่มที่จะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ทักษะการวาดภาพของเด็กสาวดีมากจริงๆ หลิวฟานอดไม่ได้ที่จะพยักหน้าและชื่นชมเธอ ในจังหวะนั้น เอ๊ะใช่อาจารย์ไปหรือเปล่าฮะ จู่ๆก็มีเสียงของเด็กหนุ่มดังขึ้นมาจากฝูงชน หลิวฟานขมวดคิ้วและมองไปทางเสียงนั้นสายตาของเขารีลงในทันที ชายหนุ่มอายุพอๆกับเขาเขาสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงยีนและมีผมที่ยาว ดูหล่อเหลามากเห็นได้ชัดว่าท่าทางหน้าตาของเขาราวกับหลุดออกมาจากนิยายอย่างนั้นแหละ อย่างไรก็ตามท่าทีของหลิวฟานกลายเป็นเย็นชาขึ้นมาทันที เขารู้จักคนคนนี้และเขาไม่มีทางลืมผู้ชายคนนี้ไปได้ตลอดชีวิต ชูหยุน อดีตที่ปรึกษาของเขาเองไอ้สารเลวที่ล่อลวงเด็กสาวที่เขาหลงรักไปและทำให้เธอต้องทำแท้งจนถึงขนาดที่ต้องลาออกจากโรงเรียน ไอ้เลวที่บังคับไม่ให้เขาได้รับใบปริญญาไอ้สารเลวที่ทำให้ชื่อเสียงเขาต้องแปดเปื้อนในสายตาของเพื่อนร่วมชั้น ชุนหยุนไม่ได้สังเกตหลิวฟานที่กำลังยืนอยู่ข้างเขาเขาไม่รู้เลยว่าหลิวฟานอยากที่จะพุ่งเข้าใส่แล้วซ้อมเขาให้น่วมไปเลย ในสายตาของเขามีเพียงเด็กสาวที่สง่างามและน่ารักที่กำลังนั่งอยู่ที่เก้าอี้ ผู้อำนวยการชูเหรอคะ โม่เสี่ยวไปหันไปมองที่ชุนหยุน ร่องรอยของความรังเกียจแวบขึ้นมาในสายตาของเธอ เห็นได้ชัดว่าเธอได้ยินข่าวลือมากมายเกี่ยวกับชุนหยุนมาบ้าง เขาเกี่ยวข้องกับนักศึกษาสาวๆมากมายและพูดได้ว่าชีวิตส่วนตัวของเขาวุ่นวายแบบสุดๆเลย แต่ภูมิหลังของเขาก็แข็งแรงจนไม่มีใครกล้าที่จะแตะต้องเขา อาจารย์ไปช่างบังเอิญจริงๆเลยนะคนสวยๆแบบคุณไม่ว่าจะวาดยังไงก็ต้องออกมาสวยอยู่แล้ว ใบหน้าของชูหยุนดูผ่อนคลายสายตาเจ้าเล่ห์ของเขามองโม่เสี่ยวไปตั้งแต่หัวจรดเท้าและหัวใจก็รู้สึกคันๆขึ้นมาทันที เอาล่ะค่ะคุณหนู ในจังหวะนั้นเด็กสาวก็วางดินสอลงถอดกระดาษวาดภาพออกและส่งให้โม่เสี่ยวไป โม่เสี่ยวไปรับมาดูและพูดออกมาอย่างมีความสุข ว้าววาดได้สวยมากเลยคุณเก่งมากเลยนะคะ เด็กสาวยิ้มอย่างเขินอาย จริงเหรอขอผมดูหน่อยได้ไหมจู่ๆชูหยุนก็ดึงไปและแกล้งทำเป็นดูที่รูปวาดเขาส่ายหัวพร้อมทั้งถอนหายใจออกมา โอ้ผมไม่คิดงั้นนะนี่มันห่างไกลจากตัวคุณมากเลยนะไปฝีมือการวาดรูปของเธอแย่มากเลยจริงๆ จู่ๆชูหยุนก็เสียงเปลี่ยนและมองไปที่เด็กสาวด้วยสายตาดูถูกเด็กสาวอับอายเพราะสิ่งที่เขาพูด ฉันวาดได้ดีแล้วนะคะ ฉันว่ามันสวยแล้วนะคะผู้อำนวยการชู ช่วยคืนรูปวาดมาให้ฉันด้วยเถอะค่ะ โม่เสี่ยวไปตอบอย่างไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ ชูหยุนไม่สนใจและส่งรูปวาดคืนเดิมทีโม่เสี่ยวไปอยากที่จะรับภาพวาดคืนแต่ไม่คิดเลยว่าเขาจะไม่ยอม จนเกิดเสียงแควกและภาพวาดก็ขาดออกจากกัน คุณโม่เสี่ยวไปตกใจมากชูหยุนกล้าดียังไงถึงมาทำแบบนี้ โอ้ผมขอโทษจริงๆนะอาจารย์ไปผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆคุณแย่งไปก่อนที่ผมจะทันได้ปล่อยรูป เฮ้ถ้าเป็นแบบนั้นก็เป็นความผิดผมเองเอาเป็นว่าถ้าคุณไม่รังเกียจผมจะวาดให้คุณใหม่ดีไหมพูดตามตรงนะผมมีฝีมือแล้วก็วาดรูปอยู่บ่อยๆด้วยนะ ชูหยุนรีบกล่าวขอโทษและเสนอตัวเองทันที ในตอนนี้เด็กสาวที่วาดภาพกำลังจะร้องไห้ออกมา นี่เป็นการดูถูกผลงานที่เธอทำออกมาด้วยความเหนื่อยยากเธอไม่ได้รับความเคารพและการเชิดชูจากคนอื่นเลย เฮ้ไอทุเรศรีบขอโทษออกมาซะดีๆ ทันใดนั้นก็มีใครบางคนตบมาที่ไหล่ของชูหยุนและพูดออกมาด้วยน้ำเสียงเย็นชา